รายงานสรุปผลการทำกิจกรรม เพื่อขอรับตราพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แห่งประเทศไทยระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านรางสาลี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1ภายใต้บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีชิดชัย ทองโบราณ ผู้อำนวยการโรงเรียน กิจกรรมที่ 1 การสร้างเรือ จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างเรือและการใช้งานได้ 2. เพื่อทดสอบสร้างเรือ สำรวจว่ารูปร่างเรือมีผลต่อการบรรทุกสิ่งของ ผลจากการจัดกิจกรรมสะท้อนคิดของนักเรียน สะท้อนความสำคัญของการออกแบบรูปร่างเรือ และสะท้อนความสำคัญของรูปร่างเรือต่อการรับน้ำหนักของวัตถุได้ กิจกรรมที่ 2 เรื่องทุ่น จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเสถียรภาพของวัตถุกับศูนย์ถ่วงของวัตถุที่ส่งผลต่อทุ่นลอยน้ำ 2. เพื่อสร้างทุ่นจำลองด้วยตนเอง ผลจากการจัดกิจกรรม สะท้อนความคิดการใช้วัตถุส่งผลต่อทุ่นลอยน้ำ และสะท้อนคิดการสร้างแบบจำลองที่ทำให้ทุ่นลอยน้ำได้ไม่เคลื่อนที่ กิจกรรมที่ 3 เรื่อง กิจกรรมการฉีดน้ำ จุดประสงค์ของกิจกรรม 1 เพื่ออธิบายโครงสร้างและการทำงานของระบบปั๊มน้ำอย่างง่ายและเครื่องฉีดน้ำ 2. เพื่อสร้างกระบอกฉีดน้ำด้วยตนเองแบบรูเดียวและแบบหลายรู ผลจากการจัดกิจกรรม สะท้อนความคิดความสำคัญของกระบอกฉีดน้ำแต่ละแบบ มีทิศทางการพุ่งของน้ำที่แตกต่างกัน แรงและระยะ การพุ่งของน้ำในกระบอกฉีดน้ำมีผลต่อการบีบกระบอกฉีดน้ำ น้ำที่พุ่งออกมาจากกระบอกฉีดน้ำที่ถูกเจาะหลายรู ปริมาณน้ำจะออกมามาก แต่พุ่งได้ระยะใกล้ น้ำที่พุ่งออกมาจากกระบอกฉีดน้ำที่ถูกเจาะรูเดียวปริมาณน้ำจะออกมาน้อยแต่พุ่งได้ระยะไกล กิจกรรมที่ 4 เรื่องกิจกรรมท่อส่งน้ำ จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการเคลื่อนที่ของน้ำและการลอยตัวได้ 2. นักเรียนสามารถสร้างท่อส่งน้ำจากวัสดุที่แตกต่างกันได้ ผลจากการจัดกิจกรรม สะท้อนความสำคัญของท่อที่ต่อกันยาวจะมีช่องว่างภายในที่ต่อเนื่องกันตลอดจากปลายข้างหนึ่งไปจนถึงปลายอีกข้างหนึ่ง การรั่วซึมหายไปเมื่อทำการยาแนวด้วยการเลือกใช้วัสดุและวิธียาแนวที่เหมาะสม กิจกรรมที่ 5 เรื่องกิจกรรมทะเลในกล่อง จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถตรวจสอบคุณสมบัติของสิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศทะเลและทะเลสาบโดยใช้แบบจำลองได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างทะเลจำลองขนาดเล็กได้ ผลจากการจัดกิจกรรม สะท้อนความสำคัญของการสร้างคลื่นที่มีทั้งชนิดคลื่นรุนแรงและคลื่นไม่รุนแรง และปัจจัยที่ทำให้เกิดคลื่น กิจกรรมที่ 6 เรื่องกิจกรรมภาพสะท้อน จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. นักเรียนสามารถตรวจสอบผลของการสะท้อนของผิวน้ำได้ 2. นักเรียนสามารถสร้างทะเลสาบขนาดเล็กได้ ผลจากการจัดกิจกรรม สะท้อนความสำคัญของลักษณะภาพสะท้อนน้ำ ความชัดเจน ขนาดสีสัน องค์ประกอบภาพ และการสร้างทะเลจำลองขนาดเล็ก กิจกรรมที่ 7 เรื่องกิจกรรมเปียกและเย็น จุดประสงค์ของกิจกรรม 1 เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายผลการกระทบของการระเหยได้ 2. เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสปรากฏการณ์การทำความเย็นแบบระเหย สะท้อนความรู้สึกเมื่อใช้มือสัมผัสจุดสังเกตขณะที่ร่างกายเราไม่เปียกน้ำและร่างกายเราเปียกน้ำ กิจกรรมที่ 8 เรื่องวิจัยเกี่ยวกับพืช จุดประสงค์ของกิจกรรม 1 นักเรียนสามารถตรวจสอบอิทธิพลของปัจจัยที่มีผลต่อการดูดน้ำของใบผักกาดได้ 2. นักเรียนสามารถคิดหาสมมติฐานของตนเอง และลงมือปฏิบัติอย่างเป็นระบบได้ สะท้อนคิดน้ำสีที่เคลื่อนที่เป็นเส้นต่อเนื่องจากส่วนล่างขึ้นไปสู่ส่วนบน เมื่อเวลาผ่านไปน้ำสีจะเคลื่อนที่ไปยังส่วนต่างๆ ของใบจนทั่วทั้งใบและปริมาณน้ำในแก้วลดลงสรุปได้ว่า ต้นไม้มีการดูดน้ำและลำเลียงน้ำ แต่มีระยะเวลาในการลำเลียง